สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับพี่แอดคนเดิมนะครับนะฮะวันนี้เป็นวันรู้สึกว่าจะเป็นเดือนฮาโลวีนเนาะอ่าฮาโลวีนวันนี้เราจะมาทำ ฟักทองในวันฮาโลวีนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับนะฮะสวยงามมากนะครับ นะฮะ อย่าลืมนะครับนะฮะก่อนที่จะทำนะฮะอย่าลืมกดติดตามพี่แอดด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งและ กดแชร์นะครับให้พี่แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการดำเนินการทำการพับให้น้องๆต่อไปนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเราไปทำกัน โอเคครับอันดับแรกให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสนะครับนะหนึ่งแผ่น ด้านคูณด้านนะครับ อ่าสิบห้า เซน สิบห้าคูณสิบห้านะครับสิบห้าเซนคูณสิบห้าเซนนะครับ แบบนี้หนึ่งอันนี่คือจะเป็นรูปหน้านะครับ ถ้าจะทำหมวกนี่ก็จะเป็นขนาดนี้นะฮะ เจ็ดจุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า หรือเจ็ดเซนครึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลยครับมา อันดับแรกให้น้องๆนะครับพับเลยครับอย่างนี้เลยนะฮะหนึ่งครั้งนะครับ กรีดให้สวยนะครับอ่านะครับ เปิดออกมาครับพลิกมา พับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับ กรีดนะฮะ กลับมาตรงแบบนี้นะครับเอาให้ด้านเปิดได้นะอยู่กับเราอยู่ด้านด้านด้านเรานะโอเค แล้วก็พับลงมาครับ แบบนี้เลยครับนี่นะ แบบนี้ครับแล้วก็พลิกครับหนึ่งครั้งนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนเดิมได้ในลักษณะแบบนี้นะฮะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ให้เรากรีดให้สวยนะฮะโอเค ต่อไปนะครับอ่ากรีดให้สวยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็เปิดออกมานะฮะ ก็ดูก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ให้เราเปิดกึ่งกลางนะฮะออกมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะลงง่ายนะครับถ้าเรากรีดดีๆนะ อ่านะครับ อันดับสองเราก็ลองเปิดดูนะครับอ่ามันจะมีอยู่ชั้นหนึ่ง มันจะมีอยู่สองชั้นนั่นแหละนะไม่ใช่ชั้นเดียวนะสองชั้นแบบนี้เลยนะเราเอาชั้นนี้ก่อนเปิดออกมาครับนะฮะ แล้วก็ พลิกนิดนึงอ่าแล้วก็พับมาตามเลยนะครับพับมา หนึ่งครั้งแบบนี้นะฮะแล้วก็พับหัวด้วยนี่แบบนี้พับลงมาแบบนี้เลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับนะ นะก็จะได้ในอ่ะช็อตแรกก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็พลิกกลับมานะครับพลิกกลับมา พลิก แผ่นที่สองลงมานะครับเหมือนเดิมครับผม อ่าพับขึ้นมาหนึ่งครั้งนะสวยๆนะครับ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็พับกลับมานะครับพับกลับมา ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะฮะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับมาครับนะฮะพลิกกลับมานะครับ นะฮะให้เราพับตัวนี้ยกขึ้นหมดเลยยกยกขึ้นทั้งช็อตเลยนะ นะฮะนิดนึงไม่ต้องมากเท่าไหร่พอประมาณนะครับแล้วแต่น้องจะจินตนาการเอานะฮะ ปุ๊บแล้วก็บิดกลับมานะครับอ่าบิดกลับมาเป็นแบบนี้ พับตัวนี้ลงมานะครับอ่า หนึ่ง แล้วก็พับ ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ โอเค นะก็จะได้ในอ่า ในลักษณะ แบบนี้นะครับนี่ครับหยักหยักนี่แบบนี้เลยนะครับ สองด้านก็ให้พับเข้ามาเหมือนเดิมครับอ่าวัดตามกะระยะให้ดีนะฮะก็ได้ประมาณนี้เนี่ยนะครับ กะระยะให้ดี พับเข้ามาครับนี่ โอเคครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะฮะและให้เราพลิกกลับมาครับ หนึ่ง สอง สามนี่จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้เลยครับนี่สวยไหมนะฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับโอเค ทีนี้เราจะมาทำหมวกกันนะครับหมวกทำยังไงนะฮะนี่สีดำเลยเหมือนฮาโลวีนนะฮะอันดับแรกให้น้องๆนะครับพับลงมาแบบนี้เลยอ่ะใกล้ๆหน่อยเนาะจะได้ชัดเจนนะ อ่ะพับลงมาครับแบบนี้เลยนะครับนะ พับมาหนึ่งครั้งนะครั้งเดียวนะอ่า เสร็จนะฮะเปิดมานะครับให้พับตัวนี้ลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะฮะ แบบนี้เลยนะครับอ่าชัดเจนมากอันนี้ชัดสุดๆเพราะมันมันหมวกมันเล็กเนาะอ่าผม พี่แอดก็เลยอ่าเอาขึ้นมาแบบนี้ให้ให้ดูเห็นชัดชัดๆกันเนาะ อ่าแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับให้เรานะครับพับตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ ปั๊บนี่เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะฮะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราพลิกกลับมานะครับดูด้านที่ว่างๆเนี่ยนะตรงนี้นะด้านว่างๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ด้านว่างๆก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ ให้เราพลิกออกมาให้เห็นไอ้ตัวตัวนี้ก่อนนะ อ่า พับขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ พับขึ้นมาเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับโอเค นะฮะก็จะเป็นลักษณะ นี้นะครับ แล้วก็กลับด้านครับอ่า พลิกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับผมคล้ายๆเหมือนสลับกัน สลับฟันปลาอ่า นี่ ก็จะได้หมวกสวยๆสีดำแบบนี้เลยนะครับนะฮะ นะฮะต่อไปทีนี้เราจะมาประกอบกันนะครับ ประกอบยังไงทีนี้พี่แอดก็ได้ทำ ปากนี่เห็นไหมทำตาไว้ละนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วแต่เราจะไปจินตนาการเอาอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไงตัดจะใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ตัดก็ได้แต่อยู่ในความคู่อ่า ครอบอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับนะฮะ เราก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะอ่าเนี่ยตัดติดก่อนนะ แบบนี้เลย ไม่ต้องมากนะฮะอันดับแรกให้เราลงปากก่อนเนาะเราจะได้เห็นว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอย่างนี้นะอ่าลงปากนะ ไม่ต้องมากนะฮะกาวลาเท็กซ์ก็พอประมาณเนาะนิดเดียวพอ เดี๋ยวมันจะ เยิ้ม <laughs> ไม่ค่อยสวยนะครับโอเคแล้วก็ติดลงไปเลยนะครับ อ่า ติดลงไปเลย นี่ก็จะได้แบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นตานะครับตานี่ก็ อ่า ก็ไม่ต้องมากเหมือนกันนะฮะนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็แล้วแต่เราจะจินตนาการเราจะใช้ในลักษณะใดก็ น้องๆก็พิจารณาดูเนาะให้มันแบบดุจะเอาดุจะเอาน่ารัก หรือจะเอาแบบอืมปานกลางก่อนแล้วแต่น้องพิจารณาเอานะครับอ่าแบบนี้เลย อ่าติดเข้าไป ครับแบบนี้ โอ้ เลื่อนมานิดนึงแหม่เกินไปละ <laughs> ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับต่อไปเราจะทำหมวกนะหมวกเนี่ยเราต้องใช้กาวนิดนึงเพื่อให้มันอยู่ตัวนิดนึงนะฮะอยู่ทรงเนาะ อ่าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับที่เราพับมาเป็นหยักๆเนี่ย ให้ใช้กาวตัวนี้นะลงตรงนี้นะครับนี่ ลงไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะลงบางๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไอ้ตัวหัวหัวแหลมๆเนี่ยไอ้ตัวตัวสามเหลี่ยมเนี่ยนะ อ่านะฮะ ค่อยๆประกอบลงไปนะครับ แต่ไม่อย่าให้โดนสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมนี่จะอยู่ด้านด้านหลังนะแบบนี้นะ นะครับประกอบลงไปแล้วก็ ค่อยๆเน้นบีบลงไปนิดๆ มันก็จะติดเองนั่นแหละนะตามธรรมชาติ นี่แบบนี้เลยนะครับโอเคครับสำเร็จเรียบร้อยครับนี่เป็นแบบนี้ครับสวยงามมากนะฮะหรือน้องๆอาจจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้เพื่อความคมชัด เดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนระวังนะ ฟักทองจะลอยมาเนี่ยเห็นไหมนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้ เพื่อให้น้องๆได้ดำเนินการทำต่อไปนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่พี่แอดทำให้ทั้งสามชิ้นดูนะแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับก็ได้จบลงในการสอนทำจากพี่แอดนะครับเป็นรูป ฟักทองนะครับในวันฮาโลวีนหรือน้องจะไปดัดแปลงเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่น้องจะทำนะครับเนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับซ้ำเลยอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับนะฮะให้พี่แอดด้วยนะครับนะฮะให้พี่แอดด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรหลายๆอย่างนะมาให้น้องๆนะครับ มาทำให้น้องๆดูอีกนะครับวันนี้พี่แอดขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ